วันนี้เราจะมาพูดถึงการหกล้มในผู้สูงวัยกันค่ะ เพราะว่าผู้สูงวัยถือว่าเป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก โดยระบบอวัยวะต่างๆ ก็จะทำงานเสื่อมถอยลงตามช่วงอายุที่มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงของมวลกระดูกที่เปราะบางมากขึ้น และมวลกล้ามเนื้อที่ลีบเล็กลง ก็ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าตอนวัยหนุ่มสาว และยังรวมไปถึงสายตาที่ฝ้าฟางมากขึ้น มองเห็นได้ไม่ชัดเจน ก็จะยิ่งส่งผลต่อการเคลื่อนไหวและการเดิน ทำให้มีความเสี่ยงต่อการหกล้ม และการได้รับบาดเจ็บของร่างกายตามมาได้ง่ายค่ะ และในวันนี้นักกายภาพบำบัดมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการเตรียมพร้อมร่างกายในการหกล้ม นั่นก็คือการฝึกล้มมาฝากค่ะ การฝึกล้มเป็นการเตรียมพร้อมร่างกายให้เกิดการเรียนรู้ได้ว่า ถ้าเรากำลังจะล้ม และเราพอมีสติรับรู้อยู่บ้าง เราควรจะล้มไปในทิศทางไหน หรือล้มท่าไหน เพื่อให้เกิดการบาดเจ็บกับร่างกายของเราได้น้อยที่สุดค่ะ และที่สำคัญนะคะ การฝึกล้มยังสามารถนำไปใช้ฝึกฝนได้ในทุกช่วงวัย เพื่อความปลอดภัยของร่างกายเราเองค่ะ ท่าแรก เริ่มจากฝึกล้มในทิศทางด้านหน้าค่ะ เก็บคางให้ชิด เพื่อรักษาแนวกระดูกคอและศีรษะจากนั้นกางมือให้กว้างๆ งอข้อศอกไว้ แล้วให้ล้มลงด้วยการเอามือลงก่อน พยายามโก่งก้นเอาไว้ค่ะ เพื่อให้ส่วนของสะโพกลงถึงพื้นเป็นส่วนสุดท้ายนั่นเองค่ะ ท่าที่สอง ฝึกล้มในทิศทางด้านข้างค่ะ ก่อนอื่นต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่า ผู้สูงวัยที่ล้มในทิศทางด้านข้าง มักจะเกิดการบาดเจ็บที่ข้อสะโพกและข้อไหล่ ดังนั้นเวลาที่เราฝึกล้ม เราจะให้หมุนตัวเองไปในทิศทางที่จะล้มเลย จากนั้นเก็บคางให้ชิด กางมือให้กว้าง งอข้อศอก แล้วทำการล้มลงไป สเต็ปเดียวกันกับการฝึกล้มในทิศทางด้านหน้าเลยค่ะ ท่าที่สาม ฝึกล้มในทิศทางด้านหลังค่ะ เริ่มจากเก็บคางให้ชิดก่อนเช่นเดิม แล้วให้ล้มลงไปทางด้านหลัง ในท่าที่งอเข่าและงอสะโพก เพื่อให้เอาก้นลงก่อน พร้อมกับกางแขนออกไปทางด้านข้าง ในกรณีที่ถือไม้เท้าหรือสิ่งของอยู่ ก็ให้ปัดออกไปทางด้านข้างได้เลยค่ะ แต่วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันก่อนเกิดเหตุหกล้ม ด้วยการออกกำลังกายเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง และหมั่นดูแลสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้มีความเหมาะสมและปลอดภัยอยู่เสมอค่ะ